หากคุณแม่เกิดการแท้งจะต้องปฏิบัติตัวยังไง ก่อนจะฟังคำตอบนะคะ กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พยาบาลกุ้ง แล้วก็แท็กชื่อคุณพ่อนะคะ หรือว่าคนที่คุณแม่ไว้ใจหรือเพื่อนก็ได้นะคะ มาฟังด้วยกันเพื่อที่ว่าจะต้องได้ดูแลคุณแม่ร่วมกัน แล้วก็จะได้เข้าใจคุณแม่มากขึ้นค่ะ ข้อหนึ่งนะคะสำคัญมากเลยนะคะ ก็คือเรื่องคำพูดแล้วก็ความคิดนะคะ ก็คือเป็นไปได้ไม่ให้คุณแม่นะคะ ใช้คำพูดหรือความคิดทำร้ายตัวเองนะคะ อย่างเช่น พูดว่าเป็นเพราะตัวเองแหละทำให้แท้ง หรือว่าเป็นเพราะคุณพ่อทำให้แท้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ใช้คำพูดพวกนี้นะคะ เพราะจะยิ่งทำให้คุณแม่รู้สึกว่าเสียกำลังใจและจะเศร้าโศก แล้วก็คนรอบข้างนะคะ ก็ไม่ควรจะใช้คำพูดที่แบบว่าเป็นการซ้ำเติมคุณแม่นะคะ อย่างเช่นพ่อไปกินไอ้นั่นไอ้นี่เลยแท้ง หรือว่าพ่อไปทำอย่างโน้นอย่างนี้ หรือ บอกให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไม่ทำเลยแท้งอะไรเงี้ยไม่ให้ใช้คำพูดพวกนี้นะคะ เพราะว่าจะยิ่งเป็นการซ้ำเติมคุณแม่มากขึ้นควรจะเน้นเชิงบวกนะคะ แล้วก็พูดคุยให้กำลังใจนะคะ ข้อ2นะคะ ควรงดมีเพศสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ อย่างน้อย2อาทิตย์ หรือถ้าคนไหนมีการติดเชื้อในโพรงมดลูกก็ให้งดไปเลย1เดือนนะคะ หรือจนกว่าที่คุณแม่รู้สึกว่าอยากมีเพศสัมพันธ์หรือร่างกายพร้อมแข็งแรงแล้วนะคะ ข้อ3นะคะ ควรคุมกำเนิดไว้อย่างน้อย3เดือนนะคะอาจจะเป็นวิธีการฉีดยาคุมหรือว่ายาเม็ดก็ได้ เพื่อให้ร่างกายเราได้ฟื้นฟู ทีนี้ถ้าเกิดคุณแม่อยากตั้งครรภ์ก็สามารถปล่อยได้ในช่วงหลังจาก3เดือนค่ะ ข้อ4นะคะ สามารถทานยาบำรุงเลือดได้ โดยเฉพาะคนที่มีการเสียเลือดนะหลังแท้งนะคะ หรือว่ายาปฏิชีวนะที่คุณหมอให้ไปนะคะ ถ้าเกิดการปวดก็สามารถทานพาราได้ค่ะ ข้อ5นอนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ 6-8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ ข้อ6นะคะ ควรงดยกของหนักหรือว่าเดินบ่อยๆ หรือว่าอะไรที่ต้องใช้ยกแรงมากๆนะคะ ข้อ7นะคะ ให้คุณแม่ทำจิตใจให้สบายไม่เครียดจนเกินไปนะคะ คือไม่จดจ่อกับเรื่องแท้งอย่างเดียวนะคะ ให้ไปหาสิ่งอื่นๆทำที่ชอบนะคะ อาจจะเป็นการนั่งสมาธิสวดมนต์ไปวัด หรือว่าอาจจะชอบแบบท่องเที่ยวไปทะเลไปภูเขาอะไรเงี้ย หรือร้องเพลงคาราโอเกะ อะไรที่คุณแม่ชอบนะคะ ให้ทำเลยค่ะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจสบายมากขึ้นนะคะ ข้อ8นะคะสำหรับคุณแม่ที่แท้งไปแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้อีกนะคะ ถ้าเราเว้นช่วงไว้สักประมาณ 3-6 เดือนนะคะ จากนั้นเราก็สามารถปล่อยได้นะคะ คนที่สามารถแท้งแบบติดกันแบบ2รอบเลยก็พบได้บ้างเหมือนกันนะคะ ประมาณ 5% แล้วก็3ท้องติดกันก็พบได้เหมือนกันคือ 1% นะคะ แต่ว่าแต่ละท้องจะไม่เหมือนกันดังนั้น ไม่ให้คุณแม่เอาไปเปรียบเทียบกันนะคะ และถ้าคุณแม่เกิดการตั้งครรภ์ในรอบต่อไปนะคะ ให้แจ้งคุณพ่อและคนรอบข้าง เพื่อให้เขาแสดงความยินดีกับเราด้วยนะคะ ไม่ต้องไปจดจ่อว่าจะแท้งอีกหรือเปล่านะคะ ข้อ9นะคะ ก็อยากให้คนรอบข้างของคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคนในครอบครัวนะคะ เปิดโอกาสให้คุณแม่ได้แสดงความคิดเห็นระบายความรู้สึกออกมานะคะ ก็จะทำให้คุณแม่คลายกังวลได้ค่ะ